เห็นครีมซองในเซเว่นออกมาเยอะมากตำนานครีมซองเหมือนกันนะแบรนด์เนี้ยคือปังไม่ไหวก็คือชอบก็คือดีใช้หมดมีครบทุกสูตรพอมารู้อีกทีอ้าวไม่ใช่เซรั่มทาหน้า รับครีมซองออกใหม่ในเซเว่นไหมครับฮาโหลสวัสดีครับ ไม่ได้ทำนานมากเอาซะหน่อย <laughs> คือทุกคนบูมรู้สึกว่าตัวเองอะไม่ได้อัปเดตครีมซองในเซเว่นนานมากเป็นแบบจัดเต็มเป็นแบบหลายๆตัวนู่นนี่นั่นแล้วบูมก็คือเห็นครีมซองในเซเว่นออกมาเยอะมากวันนี้นะครับทุกคนก็เลยรับบทเป็นพนักงานเซเว่น1วันแล้วก็เอาครีมซองในเซเว่นนะครับทุกคนตัวใหม่ที่บูมคิดว่าแบบ
เฮ้ยน่าจะปังน่าจะจึ้งน่าจะบึ้งน่าจะแบบได้อยู่อะไรอย่างงี้มานะคะทุกคนเพราะว่า
ทุกตัวคิดว่าแบบน่าจะไม่ไหวปะคลิปคือชั่วโมงหนึ่งปะทุกคนก็เลยแบบว่าเลือกมาประมาณแบบ4ตัว5ตัว6ตัวอะไร feel ประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนคลิปนี้บูมจะมาอัปเดตครีมซองออกใหม่ในเซเว่นมาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างที่แบบน่าสนใจจริงๆต้องบอกกันนะว่ามีทั้งตัวที่แบบใช้แล้วแล้วตัวที่แบบยังไม่เคยลองใช้เลยแต่ว่าก็ดูแบบส่วนผสมดูแกะส่วนผสมนะครับทุกคนดูนู่นนี่นั่นมาแล้วก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง BK Booster Serum
คือตอนนี้ดังมากแล้วก็คือเป็นกระแสเวอร์โดยเฉพาะใน TikTok นะครับทุกคนคือน้อง BK เขาออกใหม่อ่ะ
ตำนานครีมซองเหมือนกันนะแบรนด์เนี้ยคือมีทุกอย่างแล้วมีครีมซองเยอะมากๆแล้วบุ๊กก็แบบ
พูดไปหลายตัวแล้วก็รีวิวไปแบบแทบทุกตัวทั้งแบบซองแล้วก็แบบหลอดนะครับทุกคน
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบอยู่ในครีมซองออกใหม่ในเซเว่นน้องตัวเนี้ยคือ booster serum สำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็เคลมได้ว่าอ่อนโยนกับทุกสภาพผิวแล้วถ้าดูจากส่วนผสมอะส่วนผสมดีมากเอาง่ายๆนะคำว่าดีอะส่วนผสมที่ใส่มาคือเหมาะกับคนเป็นสิวแล้วก็ผิวแพ้ง่ายมากๆตามที่เขาเคลมเลยเพราะฉะนั้นนะบูรู้สึกว่าตัวเนี้ยโอกาสแพ้คือน้อยมากและขนาดนะครับทุกคนซองเนี้ยคือ8กรัมเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเซรั่มนี่คือเนื้อเซรั่มจะเป็นแบบขาวขุ่นเห็นปะแต่ก็คือไม่ได้ไหลขนาดนั้นนะเอาจริงๆเวลาเกลี่ยก็คือค่อนข้างเกลี่ยง่ายแล้วก็แบบซึมไวอยู่ส่วนความรู้สึกก็คือ feel แบบไม่ได้ดูรุนแรงหรือว่าจะแพ้อะไรอะแล้วคือตัวเนี้ยมีเทคโนโลยี salicylic acid encapsulation จะช่วยเรื่องความมันส่วนเกิน niacinamide sodium hyaluronate คือมีหมดนะเอาเป็นว่าส่วนผสมที่แบบปังๆสำหรับคนเป็นสิวอะคือน้องใส่มาให้ครบสรุปเลยลดการอักเสบของสิวได้ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสได้ช่วยเรื่องความมันได้ที่สำคัญยังปกป้องผิวจากพวกมลภาวะแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วยตัวนี้ก็เลยแบบเป็นตัวใหม่ที่แบบน่าสนใจนะตัวที่2 Nivea Acne Care Super Serum
เรารีวิวอะไรที่เป็นซองแบบนีเวียวัสลีนอะไรเงี้ยน้อยมากเลยเนาะปกติจะเป็น feel แบบ
BK จุฬาเฮิร์บนู่นนี่นั่นรอบนี้นีเวียติดนะคือจะบอกว่าตอนเนี้ยเคลมเรื่องสิวหนักมากสิวเซียนสิวอุดตันหรือแม้กระทั่งแบบสิวซ้ำซากอ่ะเฮ้ยคือน้องตัวนี้เคลมนะแล้วส่วนผสมอ่ะคือปังไม่ไหวมีแบบ sea salt บริสุทธิ์นะครับทุกคน 99% ช่วยลดปัญหาสิวชะเอมเทศทองปลอบประโลมผิว salicylic acid คือต้องมาตัวเนี้ยช่วยผลัดเซลล์ผิว
carnitine ควบคุมความมันแล้วก็ hyaluronic
เติมความชุ่มชื้นที่สำคัญตัวนี้ก็คือไม่ใส่สารก่อการแพ้มาหลายตัวคนผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้แอลกอฮอล์ SLS ไฮโดรควิโนน mineral oil มีหมด <laughs> ล้อเล่นไม่มีซองนั้นจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะเดี๋ยวดูเนื้อกันนี่ <laughs> คือเนื้อจะเป็นสีเหลืองเข้มๆแบบนี้ทุกคนดูแบบเข้มข้นเลย เวลาลูบก็คือมันจะเป็นความตึบๆแน่นๆหน่อยอ่ะดูเป็นครีมมากกว่าเซรั่ม
คือเขาบอกว่าเป็นเซรั่มก็จริงทุกคนแต่เวลาลูบอะก็แอบคล้ายครีมอยู่นะเพราะมันค่อนข้างตึบๆแน่นๆเลย
มีความฉ่ำสูงคือเห็นเลยว่าเนื้อโบกอยู่บนผิวแบบเนี้ยเนี่ยแล้วก็ต้องใช้เวลาซึมเลย ขนาดน้องตัวนี้นะครับทุกคน 7 กรัมเมอร์ซี่วิตามิน Extra Bright Gel Cleanser ตัวนี้พูดไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนคลิปนี้ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะเลย แล้วคือบูมก็คือใช้โชว์ไปแล้วด้วย ความเมอร์ซี่อะกลิ่นคือมาก่อนเรื่องอื่นเลย คือกลิ่นวิตามินซีอะชัดมาก ตอนนั้นอะเอามาทำคลิปพิสูจน์ว่าแบบซองกับแบบหลอดมันเหมือนกันไหมแต่อันเนี้ยเอามาเล่าให้ฟังว่าใช้วันนั้นอะก็คือชอบก็คือดี และอันเนี้ยคือจะเอามาอวยว่าเฮ้ยเขามีแบบซองในเซเว่นอะคือดีใจมากอะที่เขามีอะเนื้อออกปะมันหาซื้อง่ายแล้วคือซองใหญ่มากนะ20 กรัมนะทุกคนใช้ก็คือพักหนึ่งเลย
และแน่นอนทุกคนคำว่าเมอร์ซี่อ่ะต้องมาคู่กับวิตามินซีเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนส่วนผสมเขาก็คือ
มีวิตามินซีละ1สารสกัดจากสตรอเบอรี่บิโกเนียอีก1เปลือกไม้ white willow อีก1พืชสมุนไพรรากสกิลลาเรียอีก1คือมาแบบธรรมชาติล้วนๆแล้วความเมอร์ซี่ก็คือต้องช่วยลดสิว ความวิตามินซีคือผิวใสผิว bright ลดรอยต่างๆ
แล้วก็ไม่แสบตาล้างแล้วก็คือหน้าไม่เอียดด้วยเพราะน้องเป็นแบบเนื้อเจลอะทุกคน
เอาเป็นว่าตัวเนี้ยคือใช้อยู่แล้วเนาะบอกเลยว่าดีดีมากชอบมิซูมิสีชมพูพูดไปแล้ว แต่ก็คือน้องก็คือเพิ่งออกใหม่เหมือนกันทุกคนเป็นสีชมพูน้องมีสีฟ้าสีดำสีเขียวใช้หมดมีครบทุกสูตรตอนนี้นะใช้สีฟ้าอยู่ใช้สีเขียวอยู่แล้วก็ใช้สีชมพูนะครับทุกคนจะทาสีเขียวตัวแรกพอเนื้อเบาสีฟ้าน่ะจะเนื้อแน่นๆตึบๆพอเป็นเจลแต้มสิวสีเขียวลดรอยส่วนตัวนี้นะครับทุกคนเป็นเซรั่มสิวที่คล้ายกับ La Roche-Posay Effaclar Serum มากส่วนผสมอ่ะคือแทบจะ dupe กันได้เลยตัวนี้นะครับทุกคนมี 2% Advanced AHA เป็น AHA ที่แบบอ่อนโยนมากๆคือเวลาเราใช้ระยะยาวเนี่ยจะไม่ค่อยแพ้ไม่ค่อยระคายเคืองอ่อนโยนกว่า AHA ทั่วไปอ่ะ3เท่าคือจำได้แล้วก็มี 2% BHA นะครับทุกคนมี Zinc PCA แล้วก็มี Aloe Vera Extract คือส่วนผสมเขาอะง่ายๆแค่นี้เลยอันเนี้ยซองใหม่คือบูมใช้หมดไปหลายซองมากแล้วก็คือซองที่ใช้อยู่ก็คือจะหมดก็เลยเอามาแกะใหม่เลยซื้อตุนนะไม่ได้ไปซื้อมาใหม่คือซื้อมาตุนคือเนื้อน้องตัวนี้คือเร็วใสเป็นน้ำเลยนะเนี่ยเห็นปะหยดเลยเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนสามารถบีบลงหน้าแล้วก็คือรีบทาได้เลยซึมโคตรไวส่วนตัวชอบเนื้อมากเพราะอะไรรู้ปะเพราะเนื้อแบบเนี้ยไม่ต้องคิดเรื่องการอุดตันเลยขนาดนะครับทุกคน6 กรัมแพนนารี่คือแพนนารี่มีแบบซองแล้วแล้วตัวนี้บูมรีวิวลง TikTok ไปแล้วด้วย
แต่คือแบบหลอดแบบขวดแบบอะไรก็คือถูกไม่ไหวแล้วนะ
แล้วเนี่ยคือแบบซองนะครับทุกคนทำมาแบบ 7 ml เอาง่ายๆนี่ก็คือเซรั่มลดสิวตัวหนึ่งคุมมันกระชับรูขุมขนตามสไตล์แพนนารี่เลยแต่จุดเด่นของแพนนารี่อ่ะคือเขามีโปรไบโอติกจากธรรมชาติ
คือเป็นจุลินทรีย์ที่เพิ่มความสมดุลให้กับผิวอะ
ทำให้ผิวแข็งแรงสุขภาพดีปกป้องผิวจากมลภาวะแล้วก็ลดการเกิดสิวและจุดเด่นของแบรนด์นี้ก็คือ TT นะครับทุกคนถ้าใครชอบ TT ก็คือต้องแพนนารี่นะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อน้องเขาคือเซรั่มเร็วใสแต่ก็คือไม่ได้ถึงกับไหลอะไรเห็นปะยังแอบมีความเข้มข้นของเนื้ออยู่แต่เวลาลูบนะครับทุกคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าซึมยากหรือว่าอะไรก็คือมีความเป็นเซรั่มอ่ะแต่เป็นเซรั่มที่แบบมีความลื่นมีความเข้มข้นคือเวลาทาเสร็จผิวก็คือจะมีความเงา มีความฉ่ำๆแบบนี้เลยคือเอาง่ายๆถ้าใครเป็นสาวกแพนนารี่อยู่แล้วอ่ะคืออันเนี้ยทำให้หาซื้อง่ายขึ้นเท่านั้นเลยเพราะของเดิมก็คือถูกอยู่แล้วเฮ้ยตัวนี้มาแปลกหน่อยนะเซรั่มน้องมีขาวคือตอนแรกเห็นปุ๊บหยิบเลยอยากใช้อยากลองอยากซื้อพอมารู้อีกทีอ้าวไม่ใช่เซรั่มทาหน้า คือน้องเป็นแบบเซรั่มทาจุดอับจุดเข้มจุดดำจุดราหูอมต่างๆของร่างกายเราอย่างเช่นข้อศอกหัวเข่าขาพับขาหนีบเอ้ยขาหนีบอะไรอยู่ตรงนี้ ขาหนีบคอนะครับทุกคนเขาเคลมเลยว่าถ้าขาหนีบให้ดูกระจ่างใสได้ทารักแร้ให้กระจ่างใสได้ข้อศอกกระจ่างใสได้หัวเข่ากระจ่างใสได้คอแล้วก็ข้อพับกระจ่างใสได้
คือทาจุดอับของเราอะจุดที่แบบมันเข้มหรือคนอื่นไม่เห็นแต่เราเห็น
แต่แฟนเราเห็นหรือคนอื่นอาจจะเห็นด้วยก็ได้ <laughs> แล้วงงนะว่าตอนนี้มี pH balance ด้วยแต่เป็นเซรั่มที่ทาตรงนั้นน่ะขนาดนะครับทุกคน30 กรัมส่วนผสมที่เขาชูเลยคือกิกะไวอะโลเวล่าแล้วก็ไฮยาเอาง่ายๆนะมีเรื่องความชุ่มชื้นเยอะอยู่แล้วก็เด่นเรื่องความกระจ่างใสแต่ก็ยังมีแบบว่านหางคาโมไมล์ไฮยาลูรอนที่อัดเรื่องความชุ่มชื้นกับแบบเรื่องความอิ่มน้ำของผิวตรงนั้นน่ะขึ้นมาอีกส่วนตัวนี้นะครับทุกคนทาหลังอาบน้ำเช้าเย็นได้เลยเนื้อน้องจะเป็นน้ำแบบนี้คือ feel แบบเมื่อกี้เลย feel แบบมิมิเลยซึ่งเวลาทาจริงๆอ่ะควรบีบลงฝ่ามือแล้วก็ถูๆๆเหมือนทาครีมได้เลยนะทุกคนเนื้อเป็นน้ำแล้วก็ซึมไวมาก
คือเนื้อแบบเนี้ยเวลาทาตามจุดต่างๆที่เขาให้ทาจุดอับจุดอะไรก็แล้วแต่อะ
มันจะไม่เหนียวไม่เหนอะไม่แบบรู้สึกแบบรำคาญใจอะทุกคน6ตัวทุกคนกับครีมซองคือตอนแรกอะกะ4กะ5แค่นั้นแต่สรุปก็คือได้6มีแถมน้องหมีมาให้ตัวหนึ่งอะแล้ว6ตัวนี้บูบอกเลยนะว่าน่าใช้ทุกตัวจริงๆทุกคนอยากให้ลองแล้วถ้าใครลองใช้ตัวไหนแล้วดีนะคอมเมนต์ป้ายยาใต้คลิปได้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วหนึ่งกด subscribe ให้แล้วนี้ด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อกำลังใจให้ด้วยใครอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปอะไรไปแสนหรืออยากให้ไปลองอะไรอีกหาอะไรมาอีกนะครับทุกคนก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย ฝากกดติดตาม IG ด้วยมี _saran TikTok มี _saran เอ้ยมี saran <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน